ถ้าพูดถึงจังหวัดที่เหมาะจะไปพักผ่อน ปาร์ตี้กับเพื่อน หรือไปสวีทกับแฟนท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติ สูดโอโซนได้อย่างเต็มปอด ตรงที่เขาใหญ่ค่ะ วันลานี้เราจะพาทุกคนเที่ยวไปกับเรากับทริป สาม วัน สอง คืนที่เขาใหญ่ค่ะ มีทั้งไหว้พระพิชิตบันได หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้น ฟาร์มโชคชัย คาเฟ่ริมธารกลางป่า ที่พักพูลวิลล่าสุดปัง พร้อมไปฟอกปอดกันที่อุทยานเขาใหญ่ แถมได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบเต็มๆ จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ก็ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าอย่าคาดหวังกับทริปนี้เพราะว่าทริปเนี้ยไปประมาณสามสถาน สามสี่สถานที่อะไรเงี้ยไม่ได้เยอะไม่ได้แบบพาทัวร์เขาใหญ่ใดๆแต่รับรองว่าเราจะได้เที่ยวแล้วก็ได้พักผ่อนไปในตัวแน่นอนคือทริปไม่แน่นแต่ว่าได้แบบ feel ดีๆแน่นอนนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันจ้ะไปยังไปไปกัน
สถานที่แรกของทริปเขาใหญ่นี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกันที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามค่ะ หรือว่าวัดพระขาว ซึ่งจะอยู่ห่างจากกรุงเทพโดยประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ หากเราเดินทางด้วยเส้นถนนมิตรภาพที่มุ่งสู่ภาคอีสานนะคะ เราก็จะมองเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาว สวยเด่นเป็นสง่าท่ามกลางภูเขาใหญ่ ที่รอบล้อมด้วยต้นไม้สีเขียวขจี ซึ่งช่วงทางเข้าวัดนะคะ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเก็บภาพสวยๆกันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามกันแล้วค่ะ เมื่อเราเข้ามาบริเวณด้านในของวัดพระขาวกันแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นกันเลยก็คือนกยุงค่ะ นอกจากนี้บริเวณด้านในวัดนะคะ จะมีร้านอาหารต่างๆ ผลหมากรากไม้ตามฤดูกาลที่พ่อค้าแม่ค้านำมาวางขายกันค่ะ รวมถึงสลากลอตเตอรี่ถูกใจสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคแน่นอนค่ะ
ต้องเดินขึ้นบันได
เดินอย่างเดียวค่ะ
เป็นพันอย่างเดียว
พันสองร้อยห้าสิบขั้นไปกลับ
ไม่ไม่มีกระเช้าเหรอ
ไม่มีค่ะ
ก็คือช่วงนี้เดินอย่างเดียวเลย
เดินอย่างเดียวค่ะ
โหคือถ้าจะขึ้นไปไปไหว้พระต้องเดินอย่างเดียวนะ
หกร้อยกว่าขั้นค่ะขึ้นขึ้นลงพันสองร้อยห้าสิบขั้น
อ่าอย่าอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวค่ะ
แต่ก่อนที่จะเสี่ยงโชค แนะนำให้ลองพิชิตบันได หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้น ขึ้นไปขอพรพระพุทธสกลสีมามงคล หรือพระขาวที่อยู่กลางภูเขากันก่อนนะคะ โดยทางขึ้นจะมีบันได หกร้อยสามสิบเอ็ด ขั้น และทางลงอีก หกร้อยสิบเก้า ขั้นค่ะ ซึ่งจะมีทางขึ้นเพียงทางเดียวเท่านั้น
เอาเลยนะแปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง ร้อยแปดสิบสองขั้นแล้ว และสำหรับใครที่กลัวกิ้งกือนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมความพร้อมมากันก่อนนะคะเตรียมใจมากันก่อนเพราะว่าที่เนี่ย กิ้งกือตัวใหญ่มาก
ระหว่างทางขึ้นนะคะ ก็จะมีศาลาให้เราได้นั่งพัก พร้อมกับวิวสวยๆค่ะ และในที่สุดเราก็ได้พิชิตบันไดทางขึ้น หกร้อยสามสิบเอ็ด ขั้นสำเร็จแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับองค์พระพุทธสกลสีมามงคล องค์สูงใหญ่สง่าสวยงาม กับวิวเมืองที่โอบล้อมไปด้วยป่า พร้อมกับกลุ่มนกยูงหลากสีสันสวยงามที่รอให้เราขึ้นมาชมกันค่ะ
ถึงแล้วนะครับตอนนี้
เราคือผู้พิชิตหกร้อยขั้น ดังกังวานไปถึงโลกหน้า ให้รู้ว่าเรา ถึงแล้ว จะเป็นลม
นี่นะครับทุกคนวิวข้างบน เห็นตั้งแต่นู่นถนนใหญ่ จนทางถนนเข้ามาถึงวัด
สวยมาก
อยากจะซูมให้ดูจริงๆแต่มันซูมไม่ได้
เมื่อชมความสวยงามขอพรกับองค์พระกันเสร็จแล้ว ก็ยังมีบันไดอีก หกร้อยสิบเก้า ขั้นรอเราอยู่ค่ะ บอกเลยว่าขาสั่นปวดขากันแน่นอน แนะนำให้เตรียมยาแก้ปวดกันมาด้วยนะคะ
ร้อนมาก
เมื่อลงมาแล้วนะคะ ก็ขอไหว้ขอพรกันอีกสักรอบ เพื่อเพิ่มความสิริมงคลขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่าเราจะไปต่อกันที่ฟาร์มโชคชัยค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากวัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ถึงฟาร์มโชคชัยกันแล้วค่ะ ฟาร์มโชคชัยได้ฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งคาวบอยเมืองไทยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบนท้องทุ่งกว้างของอำเภอปากช่อง ที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วค่ะ ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้เราได้ออกจากวิถีเมือง ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบโคบาล ได้ท่องเที่ยวเชิงเกษตร แถมมีของฝากมากมาย สเต็กรสเลิศ กับไอศครีมสุดเข้มข้น บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบในที่เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสี่ท่านสี่ร้อยบาทค่ะ สักครู่นะคะ แทนที่จะเป็นการสแกนนะคะ ค่ะ บัตรค่าเข้านี้เราจะเข้าได้สี่โซนหลักๆเลยนะคะ เราจะเข้าได้ทุ่งแปลงแกะด้านหน้าเราคือจุดที่หนึ่ง แวะถ่ายรูปที่ทุ่งดอกไม้คือจุดที่สองนะคะ เข้าไปทำกิจกรรมด้านในโรงคาวบอยคือจุดที่สามแต่โรงคาวบอยเราต้องจอดรถแล้วเดินเข้าไปทำกิจกรรมนะคะ จุดสุดท้ายจะเป็นสวนสัตว์ก็จะอยู่ที่ตึกน้ำเงินตัวนี้ เส้นทางจะเป็นวันเวนะคะ เราจะเข้าเส้นนี้จะออกเส้นนี้ เราเข้าได้ทั้งวันเราแค่ชูใบนี้ใบเดียว ใช่ค่ะ กิจกรรมก็ซื้อเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โซนที่หนึ่ง ฟาร์มแกะ เราสามารถเข้าไปเล่นกับน้องแกะได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ หากใครอยากได้รับความสนใจจากน้องแกะเป็นพิเศษ ก็สามารถซื้อหญ้าให้น้องได้ที่ทางเข้าโซนฟาร์มแกะ ราคากำละ สี่สิบ บาท สามกำหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ซึ่งวิธีการเล่นกับน้องแกะเนี่ยง่ายมากๆอ่ะน้องอ่ะ กิน
แต่จริงๆอันเนี้ยหญ้าเนี้ยมันกินได้นะเว้ย
อ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ เหนื่อยวะ อุ้ย ขอมือหน่อย นาง มันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยว
โซนที่สอง ทุ่งดอกไม้ จะเป็นโซนที่มีดอกไม้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ มีดอกไม้หลากหลายชนิดให้เราได้ชม ได้ถ่ายรูปเช็คอิน บอกเลยว่าได้รูปสวยๆแน่นอนค่ะ โซนที่สาม โรงคาวบอย ในโซนนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้ ได้รู้จักวิถีชีวิตของคาวบอยกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ การทำงานของคาวบอย รวมไปถึงได้ลองรีดนมวัวกันแบบสดๆ โซนนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ
คือตอนนี้เราก็ได้ย้ายจากจุดที่เป็นจุดชมดอกไม้
อ่า
มาที่ด้านในแล้วซึ่งคือจุดที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะกว่าเออคาวบอย
คาวบอย อ่า เออ
แล้วก็มีวัวมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยอะไรอย่างนี้
นี
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็อาจจะมาทำกิจกรรมกันเช่นรีดวัวนมเอ้ยรีดนมวัว
่ กินบัวนม
เออนั่นแหละเราก็ไปดูกัน
ทำไมมันไม่เห็นมีนมอ่ะ
อันนี้มันเป็นตัวผู้
รู้ได้ยังไง
ก็มันไม่มีนมไง
แต่มันไม่มีไข่นะ
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรทำบ้าง
อันนี้คือจับได้ไหม
จับจับได้แต่มันมีป้ายติดอยู่นะว่าระวังเพราะว่าอาจจะอันตรายอะไรอย่างนี้
ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อเออจะไปซื้อคูปองรีดนมวัวกันนะคะ
ซึ่งราคาคูปองอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ห้าสิบบาทเท่านั้นได้จับนมวัว
เออได้จับนมวัวด้วย
<laughs> ปกติเคยแต่กิน
ใช่
อันนี้ก็คือซื้อบัตรเข้ามาเราก็สามารถเดินเข้ามาดูได้เลย แต่ว่ามันจะมีเป็นรอบๆ
และช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับคาวบอยฟาร์มโชคชัยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคาวบอยสุริยาค่ะ วันนี้เขามาพร้อมกับม้าคู่ใจของเขาในระยะเศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์แรกนะคะนี่จึงเป็นฉายาของเขาว่าม้าตีนต้นค่ะคือจะวิ่งเร็วในช่วงแรกแต่ว่าจะแผ่วช่วงปลายนั่นเอง ขี่บังคับม้าขั้นพื้นฐานให้ท่านได้เรียนรู้พร้อมเราเริ่มจาก canter ค่ะหรือว่าการวิ่งควบค่ะพร้อมกับควงบ่วงบานและปล่อยบ่วงทันทีได้ไหมคะ นี่เป็นการเล่นที่โชว์ในเรื่องของฝีมือจริงๆนะคะต้องบอกนะคะ จากนั้นเข้าสู่เทคนิคการสปริงบวกนะคะ นะคะ มือที่จับปลายเชือกต้องไม่แน่นไม่หลวมเกินไปจับแค่ประคองค่ะ เพราะฉะนั้นแรงเหวี่ยงนะคะหรือการปัดวาดแขนแบบนี้โยนบวกคล้องตัวค่ะท่านี้สะบัดแส้ให้เกิดเสียงดังอย่างต่อเนื่องค่ะ แหม่สุดยอดเลย ปลอดภัยดีนะคะ แหม่สุดยอดนะคะตัดดอกไม้เล็งดีๆที่ดอกไม้นะคะเอาให้ขาดสะบั้นเลยนะพร้อม เริ่มค่ะ เป็นไงล่ะ ไม่ต้องถือ ขอใช้ปากคาบดอกไม้ค่ะ เรามาลุ้นกันละค่ะทีนี้นะคะเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยต้องบอกว่าความเสี่ยงสูงนะเพราะว่ามันใกล้อวัยวะที่สำคัญคือดวงตานะคะถ้ากะระยะผิดเล็กน้อยเนี่ยปลายแส้สะบัดเข้าตาเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ให้สมาธิคาวบอยค่ะ พร้อม เริ่มค่ะ และการแสดงของคาวบอยก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เออผมอยากไปซื้อเชือกมาไว้ที่ห้องออฟฟิศเลย แล้วก็มาซ้อม
แป๊ะ
เออ เป็นไงรู้สึก
อันนี้คือรีดได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ ตัวเดียวนี่ทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ไม่สลับกัน
อ๋อ
ปกติตัวนึงนี่เต็มถังไหมคะ
เต็มค่ะ แต่ต้องใช้เครื่องรีด พอเย็นสี่โมงเราจะใช้เครื่องรีด
และโซนสุดท้ายโซนที่สี่สวนสัตว์เผือกในโซนนี้จะมีสัตว์เผือกสีขาวหลายชนิดให้เราดูกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสือวัวไก่กระต่ายเรียกได้ว่ามาทั้งสิบสองนักสัตว์กันเลยทีเดียว เราก็ได้ทัวร์ฟาร์มโชคชัยกันครบทั้ง สี่ โซนกันแล้วนะคะ เล่นเอาเหนื่อยเราก็ร้อนมากๆ ก็ได้เวลาเช็คอินที่พักพอดีเลยค่ะ และที่พักทั้งสองคืนของเราในทริปนี้นะคะ ก็คือสวนตะโป้งเขาใหญ่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากฟาร์มโชคชัยโดยประมาณ สามสิบ นาที ที่พักสวนตะโป้งเขาใหญ่จะมีเพียงแค่ สี่ หลังเท่านั้นค่ะ โดยจะมีห้องสวีทสำหรับ สอง คน สอง หลัง สำหรับ สี่ คน หนึ่ง หลัง และสำหรับ สิบ คน หนึ่ง หลังค่ะ ในคืนแรกเราจะได้นอนห้องสวีทและบ้านสำหรับ สี่ คนกันค่ะ ห้องสวีทสำหรับ สอง คน ภายในห้องจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ พร้อมอ่างอาบน้ำจากุซี่หน้าห้อง เอาไว้แช่อ่างชมวิวภูเขา มีโซนเปลนอนตะข่ายหน้าห้อง เอาไว้นอนดูดาวสวีทสวีทกับแฟน แถมที่นี่จะมีฟรีหมูกระทะ ฟรีน้ำแข็ง และฟรี bubble bath อีกด้วยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ พูลวิลล่าสำหรับ สี่ คนจะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำพร้อมอ่างอาบน้ำค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ขนาดกำลังพอดี มีห้องครัว มีโซนนั่งปิ้งย่างชิลๆหน้าห้อง จะมีฟรีหมูกระทะ สอง โลแบบจุกๆ แถมน้ำแข็ง ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่คืนละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ และวันที่สองนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารในป่ากันที่ทาราคาเฟ่เขาใหญ่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากที่พักโดยประมาณ สี่สิบ นาที ทาราคาเฟ่จะเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งเหมือนได้นั่งทานอาหารกันในป่าเลยค่ะ มีธรรมชาติล้อมรอบ ติดริมน้ำ แถมมีน้ำตกเล็กๆด้านในคาเฟ่อีกด้วยค่ะ ซึ่งจะมีค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาท สามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ด้านในค่ะ ส่วนเมนูอาหารของที่นี่จะมีเมนูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ผัดไทย สปาเกตตี้ ส้มตำ ยำ ของทานเล่นต่างๆ รวมไปถึงพิซซ่ากันเลยทีเดียวค่ะ หรือถ้าใครเป็นสายหวาน ที่นี่ก็จะมีเค้ก ฮันนี่โทสต์ บอกเลยว่ามาที่นี่จบทั้งของคาวและของหวาน พร้อมอิ่มอกฮิวใจไปกับธรรมชาติแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราได้ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเช็คอินบ้านพักสวนตะโป้งหลังใหม่พอดีค่ะ และสำหรับพูลวิลล่าหลังที่ใหญ่ที่สุดของสวนตะโป้ง จะเป็นพูลวิลล่าสำหรับ สิบ คน จะมีสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือขนาดใหญ่ ที่มีแบ่งโซนลึกและโซนตื้นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ มีห้องครัวภายในตัวบ้าน มีโซนปิ้งย่างหมูกระทะหน้าห้อง พร้อมเปลตะข่ายกับวิวภูเขาสวยๆ มีความไพรเวทมากๆ ได้ผ่อนคลายกับบรรยากาศและธรรมชาติจริงๆค่ะ สำหรับหลังนี้จะมีเซตหมูกระทะ สี่กิโล ฟรีน้ำแข็งหนึ่งถังใหญ่ และหากเข้าพักวันศุกร์และเสาร์ก็จะมีฟรีอาหารเช้าอีกด้วยค่ะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่คืนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตื่นเช้ามาวันที่สามกับบรรยากาศหน้าห้องนอน เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับหมอกจางๆ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด อยากตื่นมาแล้วเจอบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ และสถานที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้นะคะ ถ้ามาเขาใหญ่ทั้งทีก็คงไม่มาไม่ได้ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากที่พักโดยประมาณ ห้าสิบ นาที แต่ก่อนที่เราจะเข้าอุทยานนะคะ ก็ขอแวะหาอะไรกินรองท้องกันก่อนค่ะ ซึ่งด้านหน้าอุทยานจะมีร้านของกินขายทั้งสองข้างทางเลยนะคะ โดยในวันนี้ก็ขอฝากท้องไว้ที่ร้านกินกินเบอร์เกอร์ค่ะ บอกเลยว่าราคาดี คุ้มค่าแถมอร่อยมากๆเลยค่ะ กินกันเสร็จแล้วเราก็เข้าอุทยานกันเลยค่ะ เราสามารถซื้อตั๋วเข้าชมอุทยานได้สองช่องทางนะคะ โดยสามารถจองล่วงหน้าผ่านแอป คิว คิว หรือซื้อได้ที่ทางเข้าอุทยานก็ได้เช่นกันค่ะ ค่าเข้ารถยนต์คันละ สามสิบ บาท ผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาท และเด็กคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ด้านในอุทยานนะคะ จะมีจุดชมวิว จุดถ่ายรูปหลายที่เลยค่ะ และวันที่เราไปนะคะ ลิงออกมาให้เราเห็นกันเยอะมากๆ นั้นหลังจากนี้เราจะให้คุณผู้ชมอินกับธรรมชาติไปพร้อมๆกับเรากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทริป สาม วัน สอง คืนที่เขาใหญ่ ได้พิชิตบันได หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้น ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคาวบอย แถมได้ยังให้ธรรมชาติได้บำบัด สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และได้ปล่อยจอยปาร์ตี้กับเพื่อนๆ บอกเลยว่าทำให้มีแรงกลับไปทำงานต่อเลยค่ะ ใครที่มีแผนจะไปเที่ยวในวันหยุดยาวที่ใกล้จะถึงนี้ อยากให้ไปฮีลใจกับที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่เขาใหญ่กันนะคะวันลากับทริปเขาใหญ่ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ